ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของราศีกันย์ครับราศีกันย์นี่เขาเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าครับ จริงๆเนี่ยเป็นราศีของผู้หญิงนะฮะนะครับสัญลักษณ์คือเขาต้องเป็นเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยคือผู้ชายก็เกิดได้ <laughs> เกิดตั้งแต่ช่วงของตัววันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับจนถึง ยี่สิบสอง กันยานะครับ
ครับ
นะครับก็ราศีกันเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของความเป็นเพศหญิงเลยนะครับทำงานต่างๆก็คือละเอียดอะไรเงี้ยเอาใจใส่ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะฮะที่เกิดในราศีนี้ก็จะมีความเอาใจใส่ในเรื่องของตัวการงานนะครับผู้คนอะไรเงี้ยนะครับก็อีกด้านหนึ่งเขาเนี่ยก็จะต้องระวังเรื่องการเซนซิทีฟค่อนข้างเยอะนะครับก็ก็คล้ายๆกรกฎอันนี้เซนซิทีฟในเรื่องของคนอื่น ของลูกน้องทำได้ไหมคือห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรเงี้ย
อืมราศีกัน
นะครับ นั่นแหละก็คือจริงๆแล้วก็ได้หลายรูปเนาะนะครับก็จะเป็นรูปภูเขาความหนักแน่นนะฮะความหนักแน่นเลยนะครับแล้วก็
เติมเรื่องความหนักแน่นอย่าให้มันอ่อนไหวอย่าให้เซนซิทีฟ
ความหนักแน่น ใช่นะจริงๆรูปภูเขาที่เน้นภูเขาทองเนี้ยได้ภูเขาที่เน้นยอดอะฮะเออเขาเป็นคนแหลมมากนะจริงๆเป็นคนแหลมมาก
ครับ
นะครับคือเขาห่วงทุกคนถ้ามีรูปตรงนี้เขาจะรู้ว่าจุดประสบความสำเร็จคืออะไรไม่ใช่มัวแต่ไปห่วงชาวบ้านอะไรเงี้ยเออต้องคอยประคับประคองแล้วก็เดินข้างหน้าด้วยอะไรเงี้ยภูเขาทองนะครับมีรูปตรงนี้โอเคครับ
ภูเขาทอง โอเคนี่คือราศีกัน